เจริญพรโยม อาตมาพระครูนิคมสุวรรณเขตเจ้าวาดวัดทุ่งทองนะ ตอนนี้อาตมาได้มาอยู่ที่สถานที่จะสร้างวัดขึ้นมาอีกหนึ่งแห่ง ในจำนวนเนื้อที่หนึ่งร้อยแปดไร่ พอดีคุณโยมมาโนชบุรพรัตน์เจ้าของที่พร้อมมารดาญาติพี่น้องทุกคนรวมพลังที่จะมอบที่ตรงนี้ให้กับพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งแห่ง ในจำนวนเนื้อที่หนึ่งร้อยแปดไร่ ฉะนั้นคุณโยมที่มีบริวารมีเงิน แล้วก็ต้องการจะร่วมบุญกับอาตมา อยากจะสร้างถาวรวัตถุที่วัดแห่งเนี้ยในเนื้อที่จำนวนหนึ่งร้อยแปดไร่ ถ้าเป็นตัวอาตมาเองจะคิดนึกถึงในอดีตถึงปัจจุบัน ว่าสิ่งที่เราเกิดมาในชีวิตเนี้ยเราประสบพบเจออะไรมามากมาย คนที่รวยตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ แม้แต่อย่างเดียว ทรัพย์สินเงินทองเลิกสวนไร่นาทุกอย่างที่เรามี มันเป็นสมบัติของโลกเราคืนเขาหมด มีแต่บุญกับบาปสองอย่างนี้เท่านั้น ถ้าคุณโยมคิดว่าสิ่งที่อาตมาพูดมันเป็นความจริง เราควรจะแปลทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ มาสร้างวัดกันอีกสักหนึ่งแห่ง แปลเป็นบุญให้ได้ ถ้าเรายังไม่เอามาทำบุญ เราก็ถือว่ายังไม่ได้บุญกลับไป อันไหนที่เราแปลมาเป็นบุญแล้ว นั่นแหละคือของเรา โยมลองย้อนอดีตไปดูซิว่า สิ่งที่คุณโยมทำมาตั้งอดีตตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน โยมทำบุญไปเท่าไหร่ นั่นแหละคือของคุณโยมละ ถ้าคุณโยมมีในโลกใบนี้ไม่ว่าจะมีบ้าน กี่หลังมีตึกกี่ กี่ที่หรือว่ามีที่สักกี่ร้อยล้าน กี่ไร่ก็ตาม ไม่รู้ว่าโยมจะมีเท่าไหร่ อันนั้นไม่ใช่ของโยมนะ มีที่สักร้อยไร่พันไร่หมื่นไร่ มีเงินแสนล้านพันล้าน ถ้าคุณโยมยังไม่เอามาทำบุญ มันไม่ได้แน่นอน โยมต้องแปลมาเป็นบุญให้ได้นะ นั่นคือสิ่งที่คุณโยมควรคิด เราก็เห็นว่าเพื่อนของเราญาติของเราตายไปแล้ว เอาอะไรไปได้บ้าง โยมต้องทำบุญกันแล้วนะ เวลาของเราเหลือจำกัดแล้ว อายุของคุณโยมเท่าไหร่แล้วล่ะ ลองถามตัวเองดูซิว่าโยมอายุเท่าไหร่ รีบขวนขวาย รีบทำบุญกันเสีย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยเฉพาะวัดทุ่งทองกำลังจะสร้างวัดมาอีกหนึ่งแห่ง ในจำนวนเนื้อที่หนึ่งร้อยแปดไร่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม หก เจริญพร